อ้าวพวกเราทำอะไรกันอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์
เมื่อกี้กำลังเล่นอะไรรอพลางๆอยู่เลยครับ
พลางๆใช่ไหมแสดงว่ารออะไรอยู่ใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยววันนี้อาจารย์มีคำถามเกี่ยวกับฟิสิกส์พร้อมเปล่า
โอ้พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องอะไรเนาะเอาละครับ
ครับ
พวกเรารู้จักคำว่าการถ่ายเทความร้อนไหม
ใช่แบบว่าเวลาเราจับแล้วความร้อนเข้ามืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
หญิงหยางมาถูกทางใกล้เคียงใกล้เคียง เชื่อหรือไม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรูปแบบของการถ่ายเทความร้อนมีแค่3แบบเอง ตัวอย่างแรกที่อาจารย์สามารถเล่าให้พวกเราทุกคนฟังได้ง่ายๆเลยดูจากแก้วของอาจารย์นี่เลย นึกภาพสมมุติว่าตอนนี้ของอาจารย์มีน้ำร้อนอยู่ ถ้าอาจารย์จับที่ด้ามจับทุกคนรู้สึกร้อนไหม
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
แต่มันก็อุ่นๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ทั้งที่ตัวไอ้ที่ร้อนจริงๆเนี่ยอยู่ข้างในเนาะอย่างเงี้ยแสดงว่ามันมีการถ่ายเทความร้อนมาที่ด้ามจับเล็กน้อย
อืม อ๋อ
อย่างเงี้ยเราเรียกว่าการนำความร้อน แบบที่2
หาความร้อนหรือเปล่าครับ
โอ้ฟังแสดงว่าเคยเรียนมาแล้วถูกต้องเลยเวลาเราร้อนๆมาเนาะเราเปิดพัดลมเย็นหน่อยนั่นแหละตัวลมนั่นแหละพาความร้อนไป
อ๋อแสดงว่ามันไม่ได้ถูกจับโดยตรงใช่ไหมครับ
ถูกต้องไม่ได้ผ่านไอ้เจ้าตัวของแข็งหรืออะไรแต่เป็นการเคลื่อนที่ของอากาศหรืออีกตัวอย่างหนึ่งเคยไปเข้าแคมป์ไหม
อ๋อ
ต้องมีจุด
รอบ
อ๋อ
ไฟเวลาหนาวๆแล้วรอบกองไฟเนาะแต่เวลาเรานั่งล้อมรอบกองไฟเราจะรู้สึกอุ่นๆ
กองไฟ
ใช่ค่ะเพราะว่า
โดยที่เราไม่ได้ไปต้องไปแตะไฟนะเรารู้สึกว่าอุ่นเองนะไอ้ความอุ่นที่เรารู้สึกได้นั่นแหละมาจากการแผ่รังสีเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องของการถ่ายเทความร้อนมีอะไรบ้างพวกเราพอนึกออกไหม
ค่ะ อ๋อ กาน้ำหรือเปล่าคะ
อืม
ใกล้เคียงกาน้ำนี่คล้ายๆกับแก้วของอาจารย์เนาะไอ้ตัวน้ำในนั้นก็พาความโอ้เต็มไปหมดเลยดีมาก
พาความร้อน พวกของที่เป็นโลหะครับ
โลหะนี่ถือว่าเป็นตัวนำความร้อนที่ดีแต่วันนี้ครับน้องๆทางบ้านเดี๋ยวอาจารย์จะมีตัวอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องของการถ่ายเทความร้อนเราไปตามดูกันเลยครับ นี่คืออะไร
ถุงใส่ไอติมค่ะ
ถุงไอศกรีม
ทำไมเวลาเราซื้อไอศครีมเขาต้องใส่ถุงแบบนี้
เพื่อให้ไอติมมันไม่ละลายหรือเปล่าคะ
เก็บความเย็น
เราลองมาอธิบายในมุมของการถ่ายเทความร้อนทำไมมันถึงช่วยให้ไอติมไม่ละลายได้
เพราะมันเป็นฟอยล์หรือเปล่าคะ
คิดว่า มีส่วนและอันที่หนึ่งมีฟอยล์
มันเป็น ฟอยล์นี่มันพวกนำความร้อนอะไรพวกนี้
มีส่วนด้วยเขาพยายามจะทำให้มันเป็นใช้สารที่เป็นเงาๆอย่างนี้นะสะท้อนแสงเนาะก็ส่วนหนึ่งก็จะช่วยเรื่องของการลดการแผ่รังสีได้ด้วยชิ้นต่อไป
ถุงกาแฟโบรา
กาแฟ
นี
ณ
่ เวลาเขาเสิร์ฟเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาจะใส่พวกกาแฟโบราณโอวัลตินชาอะไรก็ตามอยู่ในนี้นะแล้วก็ด้านนอกก็จะมีถุงกระดาษอยู่ทำไมเขาถึงเสิร์ฟให้กับลูกค้าในรูปแบบนี้
เพื่อไม่ให้ความร้อนมันเข้าไปเยอะใช่ไหมคะ
ถูกต้องหลักการคล้ายๆกับถุงไอศครีมเมื่อกี้เลยเนาะ
กระดาษมันไม่นำความร้อนครับ
ถูกต้องเลยกระดาษเนี่ยเราเรียกว่านำความร้อนไม่ดีเย็นได้นานเลยอาจจะวางได้หลายชั่วโมงน้ำแข็งอาจจะยังละลายไม่หมดอย่างนี้เลยยังมีอีกที่ใช้หลักการเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายเทความร้อนชิ้นต่อไปคือ
แก้วในตำนาน
แก้วเย็น
แก้วเนี่ยทำไมต้องในตำนานด้วย
<laughs> มันสามารถ ปกป้องความเย็นในแก้วได้ถึง 12 ชั่วโมงอะไร
นี่โอ้โหเหมือนเป็นตัวแทนจำหน่ายเอง
<laughs>
<laughs> ชื่อมันก็บอกแล้วว่าแก้วสุญญากาศเราจะเห็นว่าน้ำแข็งอยู่ได้โอ้โหนานเลย 12 ชั่วโมง
นานมาก
18 ชั่วโมงมันก็ไม่ละลาย ที่เป็นเช่นนี้ได้ก็เพราะคือไอ้เจ้าเปลือกนอกของมันเนี่ยเขาบิดโค้งเข้ามา
อื
แล้วสุดท้ายเขาก็เอาอากาศออกไป
ม
ก็เลยสามารถคงความเย็นหรือความร้อนเอาไว้ได้นานมาก
อื
โอ้
ม บ้านหิวมาก ช่วงฟิสิกส์พิสูจน์นะครับ
โห โอ้ยได้ยินเสียงอะไรนิดนึงอะค่ะ
นิดนึงโอเค
ได้ยินเหมือนอะไรแบบผ่านผ่านแบบวุบ
ถ้าเราได้ยินเสียงเนี่ยก็คืออากาศจากข้างนอกนี่แหละวิ่งเข้าไปข้างใน
อ๋อ
ไม่ใช่ข้างในวิ่งออกมาข้างนอกเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้ก็คือถ้าทุกคนสังเกตด้านใน
มันจะมีสองชั้นหรือเปล่าคะ
ใช่มีสองชั้นแล้วมันเหมือนว่ามีช่องว่างอยู่ที่บริเวณผิวของไอ้เจ้าภาชนะนี้ถ้าไอ้เจ้าบริเวณระหว่างผิวเนี่ยมันเป็นสุญญากาศได้มันก็จะสามารถลดความสามารถในการถ่ายเทความร้อนได้
อืม
ก็เลยสามารถรักษาอุณหภูมิของเครื่องดื่มหรืออะไรก็ตามที่อยู่ภายในให้อยู่ได้นานนั่นเอง
อ๋อ
เรื่องราวของฟิสิกส์วันนี้ที่พวกเราได้เรียนรู้กันเนี่ยก็ประกอบไปด้วยเรื่องของการถ่ายเทความร้อนซึ่งเราสรุปได้ว่าการถ่ายเทความร้อนมีอยู่3วิธีก็คือการนำความ
ค่ะ
นำความ
นำความ
ร้อน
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 การ
พา
การ
พาความ
ความ
ทำความร้อน
ร้อนและก็
ร้อน
และ
การ
แผ่
แผ่รังสี
แผ่รังสีนั่นเองครับ
รังสี